เทนมใส่ฟรีซไว้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แช่นมสดไว้นมหมี แล้วเราก็มาทำกาแฟกันค่ะ หอมมากเลยเอ้ยก่อนทำกาแฟมีอะไรจะอวด นิดมี เขาเรียกอะไรถั่วแป๋ ต้มน้ำตาล เนี่ยเห็นแล้วเลยนึกถึง มัทฉะถั่วแดง <laughs> แต่เราอาจจะทำเป็น ชาเขียวถั่วแป๋ <laughs> เมืองชาเขียวถั่วแป๋แล้วมาใส่กาแฟ โดยใช้นมที่เราฟรีซไว้นั่นแล้วเราก็จะเอาออกมาปั่นสมูทตี้เสร็จแล้วเราก็จะเทกาแฟใส่แน่ วาดฝันไว้ก่อนเล่าให้ฟังไปทำกาแฟกันก่อนนะคะ 1 2 3 5 6 7 8เด็กมาร้องแง้วแง้วอยู่ใกล้ๆโอ้โดนหัวพี่แบบ สวัสดีค่ะทุกคนกันสวัสดีค่ะพี่กาแฟค่ะ น้องคะหนูใช่ไหมเดี๋ยวเด็กไปไว้ก่อนนะเด็กไปไว้เสร็จใส่น้ำในหมูกระพอตมาเลยค่ะ ถึงขีดน็อตด้านล่างฉันใช้น้ำธรรมดานะคะฉันใช้มือธรรมดาจับได้ แล้วก็จะใส่นี่ฟิลเตอร์60 มิล สำหรับ หมูกระพอต3ช็อต เดี๋ยวนะ แล้วก็ ปรับ ใส่พักไว้ มาเทกาแฟกันจะเลอะล้น หอมมากเนียนกริบเลย ไว้ นะอัดไปเบาๆก็พอค่ะ วางลงไปเกลี่ยขอบแล้วก็ หมุนให้ลงล็อกค่ะ ตั้งเตากันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาตั้งเตากันค่ะอย่าลืมเร่งไฟนะออกละเดี๋ยว แล้วก็รอค่ะทุกคน อุ้ย หอมคาราเมลมาแล้ว รออีกนิดค่ะโอ้โหควันหอมตลบอบอวนเลยค่ะทุกคน อุ้ยกำลังออกเดี๋ยวรอให้เขาออกให้เสร็จก่อนนะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็มาเตรียมปั่นนมที่เราแช่ฟรีซไว้เพราะนี้จะไม่ใช้น้ำแข็ง กับชาวันนี้ชาเปลี่ยนใจจาก มัทฉะหรือว่าชาเขียว เปลี่ยนจากชาเขียวมาเป็นชาไทยเพราะไหนๆก็จะเป็นถั่วแป๋แล้ว <laughs> มีชาตะมือ อุ้ยใส่เยอะเดี๋ยวนอนไม่หลับสีโคตรเข้ม <laughs> นี่เดี๋ยวเราไปปั่นไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะเดี๋ยวจะใช้ความหวานจากถั่วแป๋ต้มน้ำตาลค่ะ โอเค อุ้ยใส่ลงไปแล้ว ไปปั่นเนาะ ปั่นกันค่ะอุ้ยแป๊บเดียว ใช้แก้วเดิม แต่ว่าเราจะใส่ถั่วแป๋อุ้ยเหมือนถั่วแดงกันนะ <laughs> ถั่วแป๋ต้มน้ำตาลลงไปข้างล่างก้นแก้วแล้วเดี๋ยวค่อยเท นี่ เนี่ยเหมือนเขาก็เหมือนถั่วแดงไปอีก <laughs> นี่เป็นถั่วแป๋ต้มน้ำตาลอ่ะชิมไม่หวานมาก ทำเป็นหวานน้อยต่างหากรู้ใจรู้ใจ <laughs> แล้วเราก็จะเท นี่ชาไทยนมหมีที่เราปั่นไปเลยค่ะ อุ้ยเหลือกาแฟ เดี๋ยวเทกาแฟใส่ค่ะ ฟองเขานุ่มมากอะทุกคนเมื่อกี้ <laughs> แอบกินไป ลุงนี้เทใส่ทีหลังแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงเทกาแฟเขาก็คงจะไปอยู่ด้านล่าง <laughs> แอบชิมชาไทยกัน <laughs> เดี๋ยวตอนนี้กาแฟคงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเอามาใส่ นี่ แบ่งมาช็อตเดียว เพราะว่า <laughs> เมื่อกี้แบบก็รู้สึกว่าชาก็เข้มแล้วเนาะแล้วใส่ทั้งชาทั้งกาแฟหนึ่งช็อตแล้วเดี๋ยวชิมกัน มันหอมหอมยั่วยวนมีขมนิดนิดติดปลายลิ้นแต่พอกลืนไปแล้วหวานมาก อันนี้เอสเปรสโซ่นี่จะใส่น้ำเย็นจัดๆเลย เพิ่มลงไปเพราะว่า จะเอาไปใส่ในสมูทตี้ที่เราปั่นเมื่อกี้ ก็จะได้ไม่ร้อน ใส่เข้าไปเย็นๆเลยค่ะ อุ้ยเขาแยกสวยงามเลย กาแฟ ถั่วแป๋นมหมีชาไทยกับฟองนม <laughs> เรานี่แหละใส่กาแฟทีหลังเขย่านิดนึง ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ไง เพราะสีเขาก็ไม่แยกอยู่แล้ว ชาไปผสมกับกาแฟแล้วค่ะ ยังคงมีฟองอยู่นี่ สวยงามทุกคน เด็กหลับไปแล้วยังอุตส่าห์มาอยู่ข้างๆ ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคนทำไมมันหอมทั้งกาแฟหอมทั้งชาฟองนมนุ่มมากได้กินถั่วแป๋ไปด้วยถั่วแป๋ชา กาแฟหวานน้อยอร่อยมาก มันนิดหน่อย ไม่ใส่น้ำแข็ง ใช้นมฟรีซแล้วก็ไปปั่น ก็ยังเย็นสดชื่นอร่อยมากเลยค่ะ หอมกลิ่นกาแฟนำอยู่นะ แต่ชาก็ตามมาติดๆ ถั่วแป๋ถ้าได้เคี้ยวเนื้อก็ถึงจะได้กลิ่น มันเข้ากันทุกสิ่งอย่าง ละมุนมาก อิ่มจุกๆอีกแล้วค่ะ แต่กลับไม่รู้เรื่องเลย มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ